เสร็จแล้วจ้า หมึกกระดองย่างกับกุ้งแม่น้ำย่างนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จิ้มลงไปเลย อร่อย ผักแก้มด้วยค่ะ กับแตง อร่อย นะคะ ของเรามีน้ำจิ้ม2รสเลยนะคะ รสเปรี้ยวแล้วก็รสหวาน หมึกสดมากเลยทุกคน คำโตๆเลยนะคะ อร่อยจริงๆ
อืมสดมันก็อร่อยอร่อย
อร่อยทั้งสองสูตรเลย ค่ะอร่อย
อืม สุกไปนิดนึง
ใช่ หนูว่ามันสุกไป
อืม
สุกไปแค่นิดเดียว
อืม
ไม่งั้นน้ำมันจะเยอะมากเลยหัวกุ้ง
อืม มันก็เลยไม่นุ่มไม่หวาน สุกไปมันจะแห้ง
อร่อยอ่ะ
อืม